หากจะพูดถึงผลไม้ที่มีคุณค่าทางโภชนาการในระดับต้นๆแล้ว อะโวคาโดนับเป็นผลไม้สุดยอดของอาหารสุขภาพชนิดหนึ่ง ซึ่งอุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหาร โดยถิ่นกำเนิดของอะโวคาโดนั้นอยู่ในเขตอเมริกากลาง เช่น เม็กซิโก กัวเตมาลา และหมู่เกาะเวสต์อินเดียน ปัจจุบันนี้อะโวคาโดเป็นผลไม้ที่เป็นที่รู้จักและนิยมบริโภคกันอย่างแพร่หลาย โดยมีผลผลิตทั่วโลกมากกว่า สอง ล้านตัน สำหรับประเทศไทยของเรานั้น มีการปลูกอะโวคาโดกันมานานไม่น้อยกว่า เก้าสิบ ปีทีเดียว
ครับในส่วนของอะโวคาโดเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารสูง มีโปรตีนสูง มีไขมันที่ย่อยได้ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายไม่ ไม่มีปัญหาในเรื่องไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะครับ ในขณะเดียวกัน มีวิตามิน อี สูงนะครับ กิน แล้ว ก็จะ ไม่ค่อยเป็นหมัน ในขณะเดียวกันวิตามิน อี นั้นเราสามารถจะมาทำเป็นเครื่องสำอางได้ทำบำรุงผิวต่างๆ และในคนต่างประเทศเนี่ยนิยมรับประทานอะโวคาโดเนื่องจากว่ามีคุณค่าอาหารสูงนั่นเอง ในบ้านเรานั้นนิยม บริโภคอะโวคาโดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเราอาจจะทานทานเป็นแบบผักนะฮะ แบบ ทำเป็นแบบ อะโวคาโด fruit salad ก็ได้ หรืออาจจะ จิ้มน้ำพริกแบบน้ำพริกกะปิก็ได้นะครับ หรืออาจจะ ทานเปล่าๆก็มีรสมัน เหมือนมะพร้าวกะทินะครับ หรือจะทานแบบของหวาน ทานกับน้ำตาล ทานแบบน้ำกะทิ แบบน้ำกะทิแตงไทยอะไรก็ได้หลายๆอย่างเหมือนกัน
ประโยชน์ของอะโวคาโดมีมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประโยชน์ทางด้านโภชนาการ เนื่องจากผลของอะโวคาโดสามารถรับประทานผลสดที่สุกแล้ว และยังใช้ประกอบอาหารต่างๆ ตลอดจนการแปรรูปเพื่อการสกัดน้ำมันใช้ในการทำอุตสาหกรรมเครื่องสำอางต่างๆ อย่างหลากหลาย อะโวคาโดไม่เพียงอุดมคุณค่าทางอาหารเท่านั้น แต่ยังเป็นไม้ผลที่มีคุณค่าทางสิ่งแวดล้อม เนื่องจากอะโวคาโดนั้นเป็นไม้ยืนต้นที่มีใบเขียวตลอดทั้งปี สามารถปลูกได้ในพื้นที่หลายระดับความสูง ตั้งแต่พื้นที่ราบจนถึงพื้นที่สูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตรจากระดับน้ำทะเล ที่สำคัญลักษณะของต้นจะมีทางทรงต้นตรง อวบใหญ่ เป็นพุ่มเตี้ยและลำต้นเล็ก ซึ่งเป็นไม้ที่ให้ร่มเงา สามารถเป็นป่าทดแทนได้อย่างดีทีเดียว เมื่อเรารู้ถึงประโยชน์และคุณค่าของอะโวคาโดกันแล้ว เรามาดูกันว่าลักษณะพันธุ์ของอะโวคาโดที่เขานิยมปลูกกันว่ามีพันธุ์อะไรบ้าง ตลอดจนวิธีการขยายพันธุ์และวิธีการปลูกอะโวคาโดเขาทำกันยังไง
อะโวคาโดของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งเลิงในมูลนิธิโครงการหลวงเนี่ยนะฮะ เป็นไม้ผลขนาดใหญ่จนถึงขนาดกลาง ซึ่งแต่ละพันธุ์นี่จะสุกไม่พร้อมกัน ซึ่ง จะเป็นการที่เราจะ มีอะโวคาโดจำหน่ายตลอดปีนะฮะเราต้องปลูกให้หลากหลายพันธุ์ เออพันธุ์ที่เห็นนี่คือพันธุ์เบคเนียนะฮะซึ่งจะออกผลผลิตต่อช่วงกับพันธุ์ปีเตอร์สันนะฮะเป็นผลผลิตอะโวคาโดที่ออกในช่วงระยะกลาง ลักษณะผลนี้จะคล้ายๆคือมนลีนะฮะมนลีผลมีขนาดใหญ่ ซึ่ง ถ้าใหญ่เต็มที่เนี่ยเราสามารถเก็บได้ประมาณ สามสี่ ผลกิโลนะฮะลักษณะนะคือจะเห็นว่าช่วงใบจะกว้างแต่ใบจะไม่มันเหมือนเหมือนปีเตอร์สันจะใบจะกว้างแผ่กว้างแล้วก็ยอดเขียวนะฮะซึ่งแตกต่างกับยอดของปีเตอร์สันคือยอดจะเหลืองนะ สำหรับพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นพันธุ์แฮทจากนิวซีแลนด์นะฮะซึ่งนำเข้ามาเป็นพันธุ์ที่อร่อยมีรสชาติดีที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์หนักคือออกในช่วง ธันวามกรานะฮะลักษณะเด่นของพันธุ์นี้คือมีเนื้อเหนียวมันหวานนิดๆนะฮะคือในบรรดาอะโวคาโดทั้งหมดฮะยกให้พันธุ์แฮทนี่เป็นอันดับหนึ่งในเรื่องรสชาติและคุณภาพของเนื้อในนะฮะ ของแฮทที่ใบอยากจากอยากที่อย่างที่เห็นนะฮะจะใบเล็กแหลมเรียวนะฮะ ใบออกสีเขียวเข้มพอประมาณนะฮะจะเห็นว่าใบนี้จะออกห่างกันเมื่อเปรียบเทียบกับพันธุ์ปีเตอร์สันแล้วนะฮะ และการติดลูกใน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 ทรงต้นนี้นะฮะถ้าหากเราบำรุงรักษาดีนะฮะ พันธุ์แฮทเป็นพันธุ์ที่ได้ราคาดีอยากให้เกษตรกรปลูก ให้มีผลผลิตในช่วงจะในช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยซึ่งเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะพันธุ์นี้จะทำนอกจากรสชาติจะอร่อยแล้วยังขายได้ราคาดีกว่าพันธุ์อื่นๆนะครับแพทเนี่ยราคาขายส่งในปีที่แล้วเราขายส่งใน ในกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะฮะถึงเจ็ดสิบห้าบาทนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นพืชหลักที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โครงการหลวงและโดยเฉพาะที่โครงการหลวงทุ่งเลิงเนี่ยยังมีรายได้ เพิ่มมากขึ้นจากการปลูกผักอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สำหรับอะโวคาโดที่ผมถือในมือและที่เห็นในต้นเนี่ยคือพันธุ์ ปีเตอร์สันนะฮะ ปีเตอร์สันจะเห็นว่าเป็นพันธุ์ที่เราส่งผลผลิตก่อนจะจะให้ผลผลิตและก็แก่ในเดือนมิถุนายนในช่วงเริ่มแรกนี้นะฮะ ลักษณะคือผลจะกลมนะฮะผลจะกลม และเวลาสุกแล้วต้นขั้วขั้วของผลนี้จะออกสีเหลืองนะฮะซึ่งถ้าเป็นแก่จัดๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเริ่มมีตกกระสามารถเก็บเกี่ยวได้ลักษณะใบนะฮะใบจะซ้อนทีขึ้นมาและเป็นมันอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะฮะและยอดจะออกสีแดงๆนะฮะ พันธุ์นี้ทรงต้นอยู่ในระยะกลางคือไม่ใหญ่มากเกินไปสามารถเก็บเกี่ยวและตัดแต่งดูแลรักษาได้ดีและให้ผลผลิตสูงพอสมควร ในการติดผลก็ใช้หลักเช่นเดียวกันถ้าหากว่าติดมากเกินไปเนี่ยฮะเราใช้วิธีทินนิ่งนะฮะอย่างที่ผมถือในมือนี่ นี่นะฮะเราจะให้เหลือต่อลูกเดียวต่อหนึ่งกิ่งอย่างนี้นะแต่ถ้าเข้ามาสองนี่เราก็ออกหนึ่งนะฮะเพื่อให้ลูกผลสม่ำเสมอกันและได้น้ำหนักและได้ราคาและคุณภาพนะฮะ ปัจจุบันนี้ถึงณวันนี้นราคากิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทซึ่งตกประมาณ สี่ผล ครับพันธุ์นี้ที่ที่เห็นอยู่นี่ก็พันธุ์บูเจ็ต พันธุ์นี้จะลักษณะกลมป้านนะฮะ ก็ จะเป็นไม้อะโวคาโดขนาดกลางที่ออกมาเนี่ยในช่วงกลางๆนะฮะ ลักษณะผลจะโตขนาดประมาณสามลูกกิโลกรัมต่อหนึ่งกิโลกรัมอันนี้จะออกในช่วงกลางๆเดือนประมาณเดือนสิงหาและสังเกตดูนะฮะว่าใบเนี่ยจะใบมีใบขนาดใหญ่เลื่อมเป็นมันในการที่เราจะดูว่าสุกหรือไม่สุกนะฮะ จะออกตกกะนะฮะ ผลจะตกกะ กะอันนี้แสดงว่าใกล้ระยะใกล้จะสุกแล้วก็ดูที่ควันแต่แต่ถ้าจะให้แน่นอนก็ผ่าดูข้างในถ้าเปลือกหุ้มเมล็ดในเป็นสีน้ำตาลก็จะใช้ได้นะฮะอันนี้ตกประมาณสามลูกกิโลต่อกิโลกรัมสำหรับพันธุ์ราคานี้ก็ ไม่หนีกันมากเท่าไหร่กับพันธุ์ปีเตอร์สันนะฮะอยู่ยี่สิบห้าถึงสามสิบนะฮะในราคาที่เกษตรกรคืนเกษตรกร พันธุ์ที่ผมถืออยู่ในมือนี้ก็คือพันธุ์ บูทแปดนะฮะ ซึ่งลักษณะก็ใกล้เคียงหรือเกือบจะคล้ายกันกับบูทเจ็ดนะฮะ เป็นอะโวคาโด ที่ออกในฤดูกาลช่วงกลางๆของถัดจากพันธุ์แบคคาแนมานะครับ คือผลจะป้านกลมใหญ่กว่าบูทเจ็ดใบก็มีขนาดเล็กกว่าบูทเจ็ดนะฮะแต่ การเก็บเกี่ยวก็อยู่ในลักษณะที่เดียวกันคือว่าผิวตกกระแล้วก็มีควันเหลืองถ้าหากผ่าแล้วมีข้างในเป็นหุ้มเปลือกหุ้มเมล็ดเป็นสี ดำหรือสีน้ำตาลก็ถือว่าแก่และสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับ เป็นอะโวคาโดที่ออกในช่วงกลางของฤดูของอะโวคาโดครับผลผลิตต่อกิโลใช้ประมาณ สามถึงสี่ ลูกต่อกิโล พันธุ์ที่เห็นนี่คือพันธุ์ลูเฮิลนะฮะพันธุ์ลูเฮิลนี่เป็นพันธุ์เบานะฮะถือว่าเป็นพันธุ์ที่ออกผลผลิตก่อนปีเตอร์สันผลจะมีขนาดเล็กกว่าเวลาสุกจะมีสีเหลืองอมเหลืองนะฮะลักษณะใบ ใบเนี่ยยอดใบจะมีสีแดงนะฮะ ดูแล้วคล้ายๆยอดผักจิกนาอะไรพวกนี้ฮะและใบ ใบใบที่สมบูรณ์เต็มที่เนี่ยจะมี ความยาว และไม่ป้อมเหมือนพันธุ์ปีเตอร์สัน ข้อดีของพันธุ์ลูเฮิลคือออกก่อนแต่ว่ามีข้อเสียที่คือว่าเปลือกบางและข้างในเป็นน้ำนะฮะ รับทานแล้วจะ รสชาติยังยังสู้พันธุ์อื่นไม่ค่อยได้แต่ว่าเป็นอะโวคาโดที่ออกก่อนเพื่อนนะฮะสามารถชิงตลาดได้ก่อน สำหรับพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้นะคือพันธุ์ฮอนนะฮะพันธุ์ฮอนนี้ลักษณะของทรงผลจะคล้ายเฟอร์เต้นะฮะ คือลักษณะเหมือนผล มะละกอหรือว่า น้ำเต้าที่มีขนาดเล็กนะฮะ ซึ่งผลเมื่อแก่เต็มที่แล้วก็ลักษณะคล้ายๆเหมือนกับอะโวคาโดพันธุ์เฟอร์เต้หรือปีเตอร์สันคือก้านจะเหลืองและสีผลจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและเมื่อผ่าเมล็ดข้างในจะออกเป็นสีน้ำตาลดำนะฮะ ลักษณะของใบใบจะมี แผ่นสีเขียวกว้างเป็นมันและยอดจะยอดจะออกสีแดง คล้ายยอดผักจิกนะฮะแต่ลักษณะใบจะกว้างและยาวปลายใบแหลมมน ซึ่งถ้าพูดถึงตลาดแล้วเป็นพันธุ์ที่มีรสชาติดีอีกพันธุ์หนึ่ง แต่เนื่องจากพันธุ์นี้อ่อนแอต่อโรคจึงไม่ค่อยแพร่หลายในการที่จะ นำไปสู่ตลาดมากนัก
ถึงแม้อะโวคาโดจะมีลักษณะของพันธุ์ที่นิยมปลูกกันหลากหลายชนิด แต่ในเรื่องของการขยายพันธุ์และวิธีการปลูกจะไม่แตกต่างกัน
การเสียบยอดเนี่ยจะเป็นการขยายพันธุ์ที่ดีที่สุดเพราะว่าจะมีระบบรากที่แข็งแรงคือเราใช้ การ ทำมาจากต้นตอครับแล้วก็ นำยอดพันธุ์ดีมาเปลี่ยนบนต้นตอที่สมบูรณ์ คือจะได้ต้นพันธุ์ที่ดีและไม่กลายพันธุ์ คือการเลือกเมล็ดพันธุ์นะครับเราจะเลือกเม็ด เมล็ดพันธุ์ที่โตๆอ่ะเม็ดใหญ่ๆผ่าเอาเมล็ดออกมาแช่ยากันรานะครับ แล้วก็เอาลงเพาะในถุงที่เตรียมไว้จะใช้ถุงขนาดสี่คูณสิบสองนิ้วนะครับ เป็นถุงดำนะครับเตรียมวัสดุก็หยอดเมล็ดลงไปแล้วก็เติมวัสดุให้เต็ม และ การจัดการดูแลตามปกติเหมือนไม้ผลทั่วไปครับผมประมาณหกเดือนก็พร้อมที่จะเปลี่ยนยอดพันธุ์ได้การเปลี่ยนยอดพันธุ์เราจะเลือกยอดพันธุ์ที่ ดี พันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่หรือแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่า เราจะไปปลูกในพื้นที่ไหนซึ่งมีอยู่หลายพันธุ์มากเลย ที่ส่งเสริมอยู่มีอยู่ประมาณ สี่ห้า พันนะตอนนี้นะครับ หลังจากเราเลือกยอดพันธุ์ที่ต้องการมาแล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนยอดมีวิธีเปลี่ยนอยู่สองแบบสองวิธีนะครับมีการเสียบ ลิ่มกับเสียบข้าวเดือย ต่อไปเราก็เข้าสู่กระบวนวิธีการเปลี่ยนยอดพันธุ์นะครับ การเปลี่ยนยอดพันธุ์เนี่ย เราจะตัดต้นตอให้สูงประมาณ หกถึงแปด นิ้วไม่เกินนั้นนะครับแต่ถ้าสูงเกินกว่านั้นจะทำให้ยอดพันธุ์มันแคระนะครับต้นต้นมันจะแคระลงไป การเปลี่ยนยอด มีสองวิธีนะครับ วิธีที่หนึ่งคือการเข้าเดือยเสียบแบบเข้าเดือย วิธีการเข้าเดือยวิธีการเสียบแบบเข้าเดือยนะครับ จะกลับกันระหว่างเสียบลิ่มนะครับ ข้างล่างจะเป็นรูปลิ่มแต่ยอดพันธุ์จะเป็นรูปปากฉลาม แต่นี่คือยอดพันธุ์นะครับ ทีนี้พร้อมที่จะเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> คือเฉือนให้ให้ให้แผลเรียบก่อนทีนี้ก็ ผ่า แต่วิธีนี้ถ้าไม่มีความชำนาญพอครับไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าอันตรายมากเลย ปาดต้นตอให้ได้รูปลิ่มและปาดยอดพันธุ์ให้เป็นรูปปากฉลามทีนี้เราก็มาเสียบเลยนะครับ ความยาวของแผลต้องพอดีกับยอดพันธุ์ที่เสียบไปที่บากไปนะครับ เสียบไปแบบนี้แล้วเราต้องพันด้วยพลาสติกนะครับ เพื่อกันน้ำเข้า ตรงรอยต่อไม่ให้ไม่งั้น แผลจะเน่านะครับ แล้วก็พันพลาสติกจากล่างขึ้นบนนะครับ การพันต้องดูนะครับไม่ให้มีช่องว่าง ช่วง รอยต่อนะครับไม่งั้นเปอร์เซ็นต์การติดจะไม่ดีนะครับ คิดว่าถ้าพัน สนิทแล้วกันน้ำเข้าตรงรอยต่อแล้วเราก็เก็บ คือสิ้นสุดการขยายพันธุ์โดยการ เข้าเดือยในเสียบเข้าเดือยนะครับ ต่อไปเป็นวิธีการขยายพันธุ์เสียบแบบเสียบลิ่มนะครับคือจะตัดต้นตอให้สูงหกถึงแปดนิ้วอยู่เหมือนกัน ตัดเลยนะครับ คือเราจะปาดแต่งตกแต่งไอ้รอยต้นตอนะครับรอยกรรไกรนะครับ โดยตัดทิ้งไปหน่อยนะครับ เพื่อที่ว่า เปลือกที่ส่วนที่ช้ำเนี่ยครับ ต่อไปเราก็จะบาก ผ่าโดยโดยผ่าลงไปนะครับ คือเอียงคมมีดลงไปข้างหนึ่งก่อนนะครับถ้าได้แผลความยาวของแผลพอเราก็ขวางคมมีด ถ้าเราผ่าตรงๆนะครับ เนื้อไม้จะแตกไปก่อนมีดทำให้แผลออกมาไม่เรียบ ต่อไปเราก็ ปาด กิ่งพันธุ์นะครับแล้วก็เฉือนกิ่งพันธุ์ให้ได้เป็นลูกรูปลิ่ม เราก็เสียบลงบนต้นตอนะครับ เสียบลงบนต้นตอที่ผ่าที่เตรียมไว้นะครับ แล้วก็พันพลาสติก โดยพันจากข้างล่างขึ้นข้างบนเหมือนกันครับ แต่วิธีนี้แผลข้างบนจะจะมากกว่าวิธีการที่ เสียบแบบเข้าเดือยนะครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นการสิ้นสุดการวิธีการขยายพันธุ์อะโวคาโดนะครับ หลังจากเสียบยอดพันธุ์แล้วนะครับเราก็นำเข้ากระโจมนะครับ เพื่อว่าการการคายน้ำของต้นพันธุ์ที่เราเสียบไปนะครับถ้าไม่เข้ากระโจมเนี่ยครับมันจะแห้งตายทั้งต้นเลยนะครับ เข้ากระโจมเนี่ยเราจะ ปิดปากให้ก่อนที่เราจะปิดปากเราจะสเปรย์ยากันราหน่อยนะครับ เพื่อว่าอุณหภูมิในกระโจมเนี่ยจะร้อนแล้วก็ชื้นทำให้ ก่อให้เกิดเอื้อให้เกิดไอเชื้อราในถุงได้เกิดอาการเน่า เราต้องสเปรย์กันไว้ป้องกันไว้ก่อน เราจะ ใส่ไว้ในกระโจมประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศอีกหลังจาก สี่สิบห้า วันแล้วนะครับ เราต้องคอยแล้วทีนี้เราจะต้องมาเปิดกระโจมอีก เปิดกระโจมโดยเราจะมีการจะไม่เปิดทีเดียวครับเราจะเปิด เตือนหน่อยคือเราจะเปิดให้อากาศเข้าได้น้อยๆก่อนแล้วก็ผูกปากถุงไว้เปิดช่องไว้น้อยๆก่อน เปิดเตือนไปลักษณะนี้อยู่ประมาณสัก สองถึงสาม วันเราก็เริ่ม เปิดให้มันกว้างขึ้น กว้างขึ้นลักษณะนี้ ถ้าเราดูข้างในว่าต้นยังมีสภาพปกติทีนี้เราก็เปิด เต็มถุงเลยนะครับเปิดหน้ากระโจมเต็มที่เลย หลังจากเราเปิดกระโจมเต็มที่ ต้นยังมีสภาพที่ดี เราก็จะ ให้มันอยู่ในกระโจมอีกประมาณ สามถึงห้า วัน จากนั้นก็ทยอยขนออกจากกระโจมไป อนุบาลไว้ในโรงเรือนที่มีการพรางแสง เพื่อไม่ให้ มันเจอสภาพอากาศที่ร้อนเกินไปให้มันปรับตัวอยู่สักช่วงหนึ่ง อีกสัก สามถึงห้า วันหลังจากนั้นเราก็เอามาดูแลปกติในโรงเรือน เพื่อมันปรับตัวสักพัก เข้ากับอุณหภูมิปกติแล้วเราก็เลี้ยงดูแลประมาณ อีกสามเดือนแล้วก็พร้อมที่จะปลูกได้ละทีเนี้ย วิธีการปลูกอะโวคาโดเนี่ยนะครับ จะนิยม การปลูกเหมือนไม้ผลทั่วไปคือจะมีการเตรียมหลุมใหญ่ การเตรียมหลุมเริ่มจากที่กว้างห้าสิบเซนนะครับเซนติเมตร ลึกห้าสิบเซนติเมตรแล้วก็ผสมวัสดุปลูกลงไป เราก็หาส่วนผสมให้มันเหมาะสมกับสภาพดิน แต่อะโวคาโดนี่มีจุดด้อยอยู่จุดหนึ่งคือ ถ้าปลูกในที่น้ำขังหรือที่ลุ่ม ระบบรากจะอ่อนแอกับไม่ทนต่อการ น้ำขังนะครับ ไม่ชอบน้ำขังคือจะทำให้ ระบบรากเน่าง่ายมากเลยครับผมถ้าเราเลือกต้นที่ดีแล้วไปปลูกในสภาพที่ดีอย่างที่ผมบอกว่ามีการระบายน้ำดีมีการจัดการที่ดีเนี่ย เปอร์เซ็นต์การตายจุดนี้แทบจะไม่มีเลยครับ ประมาณ สามถึงห้า ปีเนี่ยมีผลผลิตออกมาให้แน่นอนเลยครับ แต่ขึ้นอยู่กับว่าการจัดการ ถ้าสามปีเนี่ย หรือว่าสองปีการติดลูกต้องดูก่อนว่าถ้าต้นมันยังเล็กเกินไปเนี่ย เราให้ลูกให้ติดลูก การเจริญเติบโตของต้นพันธุ์ มันจะโตช้า ถ้าต้นยังไม่สมบูรณ์พอหรือว่าไม่โตพอเนี่ยเราเราต้องคอยปิดลูกที่ติดลูกชุดชุดแรกๆออกก่อนเพื่อเลี้ยงต้นให้สมบูรณ์ก่อน หลังจากถ้าต้นสมบูรณ์ดีแล้วหรือว่าต้นทรงพุ่มมันโตพอแล้วเนี่ย ผลผลิตมันก็จะมากกว่าถ้าเราไปปลูก แค่สองปีมันก็ติดลูกให้แต่ปัญหาคือถ้าติดลูกในช่วงสองปีเนี่ยเราเอาลูกไว้เนี่ย การเจริญเติบโตจะหยุดชะงักตอนนั้นหน่อยแต่ถ้าเราเอาลูกออกมันก่อนเนี่ยให้มันเจริญเติบโตเต็มที่เนี่ยผลผลิตต่อต้นจะเริ่มมีให้เห็นแล้วครับ
ในการตัดแต่งกิ่งอะโวคาโดนะฮะในช่วงแรกที่เราเริ่มปลูกในระยะปีถึงสองปีเราจะมีการจัดทรงต้น ซึ่งง่ายๆสำหรับเกษตรกรเวลาเดินไปในแปลงถ้าหากว่าสูงล้ำขึ้นจากหัวเข่าขึ้นมาให้ตัด ท็อปเลยนะฮะตัดท็อปแล้วเขาจะแตกกิ่งประมาณ สามถึงสี่ กิ่ง เราก็เลี้ยงทรงต้นเขาเรียกว่าการจัดทรงต้นในช่วงระยะแรกเนี่ยฮะ แล้วพอถึงในช่วงหนึ่งระยะการเจริญเติบโตเนี่ยเราจะตัดกิ่งที่เป็นโรคกิ่งแห้งกิ่งทับกิ่งซ้อนกิ่งที่บังแสง และกิ่งกระโดงออกให้แผ่ไปทางด้านข้าง และให้ นิยมตัดต้นให้ทรงต่ำเพื่อสะดวกในการเก็บเกี่ยวนะฮะ และหลังจากนั้นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะเก็บตัดแต่งอีกทีก็คือหลังจากที่เราเก็บผลผลิตแล้วนะฮะเราจะตัดแต่งกิ่งที่มีแมลงและโรค และกิ่งที่แห้งและช่อที่ติดอยู่ ช่อของควันที่ติดอยู่บนต้นหลังจากนั้นเราก็หลังจากตัดแต่งแล้วเราก็จะให้ปุ๋ยคอกและปุ๋ยชีวภาพในช่วง เจริญการการเจริญเติบโตคือระยะที่เรียกว่าระยะ เพื่อเวจติติในการบำรุงรักษาต้นเพื่อจะทำการออกดอกติดผลต่อไปนะฮะ
ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย คือเรื่องการเก็บเกี่ยวและการจัดการหลังการเก็บเกี่ยว ซึ่งขั้นนี้นับว่ามีความสำคัญมากทีเดียว เนื่องจากรายได้ที่จะมาจากผลผลิตที่มีคุณภาพ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการจัดการตรงนี้นี่เอง
ในการเก็บเกี่ยวเนี่ยฮะเราจะก่อนที่เราจะจัดส่งเนี่ยฮะเราจะขาเก็บเกี่ยวเนี่ยเราจะ บุพื้นตะกร้านะฮะด้วย โฟมเน็ตเพื่อการการชอกช้ำ แล้วก็ดัดตัดควันให้เลยไปประมาณครึ่งเซน หลังจากนั้นก็ห่อหุ้มด้วยโฟมเน็ต และจัดส่งโดยรถไปรวบรวมผลผลิตที่ลงรวบรวมผลผลิตของโครงการหลวง ที่ใกล้กับพืชสวนโลกนะฮะอีกประการหนึ่ง คือหลังจากที่ในช่วงการเก็บนี่สำคัญมากตะกร้อที่เก็บนะฮะควรจะรองด้วย ฟองน้ำหรือว่าผ้า ผ้าเสื้อยืดเก่าๆเพื่อกันกระแทก
พื้นที่โครงการหลวงเราเนี่ยนะครับเราสนับสนุนให้ปลูกอะโวคาโดเนื่องจากว่า เรายังมีตลาดอีก มากมายแล้วขณะเดียวกันอะโวคาโดเนี่ยนะครับปลูกง่ายดูแลรักษาไม่ยากนักเหมือนกับไม้ผลทั่วๆอื่นๆทั่วๆไป นะครับในเรื่องของการตลาดเราก็ยังมีอนาคตทั้งในเรื่องของผลสด แล้วก็แปรรูปนะฮะในอุตสาหกรรม นะครับ